ปฏิบัติธรรม ในเรื่องอุบายของความสงบ วันนี้ ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มา ปรารภธรรม ซึ่ง พระป่า ภูมิภาคได้จัด มีการ อบรมเรื่องความสงบเป็นหลัก วันนี้ จะพูดเรื่องความสงบแต่ความสงบนี้ ผู้ฟังก็ต้องมีความสงบ จึงจะฟังเรื่องของความสงบเข้าใจ บางคนก็คงได้ผ่านการฝึกสมาธิ กันมาพอควร <coughs> การฝึกสมาธินั่นคือความสงบ อย่างหนึ่ง ตอนนี้คนที่สงบอยู่แล้ว ก็มีลักษณะหนึ่ง คนที่ไม่สงบ แต่ไปฝึกสมาธิเกิดความสงบก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง คือคนเราเนี่ย มีจิตใจเหมือนกัน แต่ความสุขสงบเนี่ย ได้รับผลลดหลั่นต่างกัน เช่นบางคนเนี่ยไม่สงบเลย เป็นคนวิตกกังวล เพราะจริตคนนี่ไม่เหมือนกัน บางคนวิตกจริต คนที่วิตกจริตเนี่ย จะไม่มีความสงบ ทำอะไรแล้วจะวิตกกังวล เป็นลักษณะเจ้าของงานเจ้าของบ้าน เจ้าของกิจการหรือเจ้าของ ผู้มีภาระหน้าที่ เขาเรียกลักษณะวิตกจริต ว่าคนผู้นี้แล้วจะยึดมั่นถือมั่นเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตน ได้เย็นก็ดีได้ควังก็ดีได้เห็นก็ดี จะปล่อยวางไม่เป็นพวกลักษณะพวกนี้จะเป็นคน กังวล มีลักษณะพวกนี้จะหาความสงบยาก นี่ลักษณะหนึ่ง และลักษณะเป็นคนโทสะจริต คนโทสะจริตนี่เป็นคนที่ มองตัวเองไม่เป็น คือคนพวกนี้จะเป็นคน ฉลาด ในความคิดนึกอาจจะทำอะไรได้ดีกับคนอื่น ทำอะไรต่ออะไรเรียนรู้อะไรได้ดีคนอื่นเป็นหัวหน้าคนเป็นนายคนเป็นคน ผู้นำคนแต่ห้ามความโกรธไม่ได้ เวลาโกรธแล้วจะพุ่งออกมาทันทีหักห้ามไม่ได้ คนลักษณะนี้มีโทสะเป็นอารมณ์ บางคนก็โกรธ ง่ายหายเร็ว บางคนก็โกรธง่ายหายช้า บางคนก็โกรธยากแล้วก็หายยาก บางคน ที่โกรธยากหายยากเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนไฟสุมขอน หรือโกรธง่ายหายเร็วเนี่ยเหมือนลักษณะไฟลามทุ่งไหม้เดี๋ยวเดียวก็มอดหมด ไอ้ลักษณะที่โกรธ แล้วหายยากเนี่ย เขาเรียกว่าไฟสุมขอน มันไม่ดับมันคลุกรุ่นอยู่ในใจเป็นตัวพยาบาท <coughs> เมื่อเรารู้เรื่องความโกรธเนี่ยตาม จิตของเราแล้วเนี่ย จะมีทุกคน แต่ใครจะหนักมากหนักน้อย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่คนเราไม่มีความสงบไม่มีความสุข ตัวเนี้ยเป็นมารหัวใจที่มาไล่ความสุขของทุกคนไปหมด ไล่ญาติไล่พี่น้องไล่ผัวไล่เมียไล่งานไล่การ กำจัดความดีไปหมดเพราะความโกรธเป็นหลัก ดังนั้นคนเราเนี่ย ความเป็นจริงแล้ว ความสุขเนี่ย ที่เราไม่ได้เพียงพอก็เพราะว่า คนเรานี่มีจริต ต่างกัน ที่เช่นความโกรธเนี่ย มาทำลายความสงบในใจเรา แล้วก็ความวิตกกังวล ก็เป็นตัวนิวรณ์ที่มากำจัดความสงบในใจเรา เช่นเราทำอะไรแล้วเราปลงไม่ตกเช่นเรากังวลเรื่องสมมติว่ากังวลเรื่องงานเนี่ย เลิกแล้วเราก็จะเอามาคิดอีก กังวลเรื่องลูกเลิกลูกไปไหนเราก็กังวลแต่ลูกกังวลเรื่องสามีก็สามีไปไหนกังวลแต่สามี กังวลภรรยาภรรยาไปไหนกังวลแต่ภรรยา หรือเพื่อนกังวลแต่เพื่อนหรือกังวลคนที่เรารัก ไอ้สิ่งที่ดีก็มากังวล ไอ้ที่ไม่ดีก็มากังวล นี่คือตัวนิวรณ์เรียกวิตก พวกนี้วิตกจริต พวกนี้พวกวิตกพวกนี้จะต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ต้อง ทำจนจิตของเราเนี่ยเลิกกังวล จึงจะหลับสงบจึงจะมีความสุข ไม่งั้นแล้วจิตดวงนี้นะจะติดไปยันตาย ยิ่งแก่ตัวยิ่งกลายเป็นคนวิตกจริตเป็นคนจู้จี้ขี้บ่น ไม่มีเรื่องก็หาเรื่อง ไม่น่าบ่นก็บ่น เหมือนอย่างเรามีนายสักคนเนี่ยเราจะรู้จักนายบางคนเนี่ยโทสะจริตเนี่ย เขาก็จะโกรธเป็นอารมณ์ คือโกรธนี่ไม่ใช่อะไรหรอกมันโกรธตัวเอง ไม่ใช่โกรธคนอื่นนะโกรธใจตัวเอง มันเป็นความไม่รู้ทัน จะพูดถึงความหลงก็ได้ความโง่ก็ได้ แต่เขาบอกเขาฉลาดเขาด่าคนโน้นเขาว่าคนนี้ได้เขาคิดว่าเขาฉลาดแต่ที่จริงนั้นเป็นความหลงหรือความโง่ของจิต ที่โกรธคนอื่นแล้วนึกว่าจะเป็นสุขแต่มันเป็นทุกข์จริงๆ เพราะมันไม่จบ ก็เรียกงานทำไม่จบ งานของความโกรธ และวิตกกังวลเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวอันตรายต่อจิตคน อันตรายต่อจิตคนคนที่ไม่มีความสุขคนที่แก่เกินวัย คนที่งานเครียด คนที่ไม่มีทางออกพวกประเภทที่ วิตกกังวลมาก เราจะเห็นจากตัวเราเป็นหลัก ทีนี้ทำไงเราจะคลายเครียดอันนี้ได้ไอ้ตัววิตกกังวล ไม่มีวิธีอื่นโยม ให้โยมเป็นที่นายกโยมก็หายวิตกกังวลไม่ได้ยิ่งวิตกกังวลใหญ่ เพราะฉันเนี่ยถ้าได้2ขั้นฉันจะหายวิตกกังวลให้ได้4ขั้นยิ่งวิตกใหญ่เลยอยากจะได้มากกว่านั้น รับผิดชอบมากกว่านั้น ฉันเนี่ยได้อย่างนี้เลยฉันจะหายโกรธ ได้เงินเดือนเท่านั้นได้ขั้นนี้ฉันจะหายโกรธเปล่าโกรธนี่โกรธยันตาย ไอ้ตัวโกรธนี่ไม่จะเกี่ยวกับเรื่องได้อะไรมาเลย ได้ก็โกรธไม่ได้ก็โกรธเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวทิฏฐิ ตัวมานะตัวตนใหญ่ มันไม่โกรธใครมันโกรธคนใกล้เคียงมันโกรธคนรักโกรธคนที่พูดไม่ถูกหูหรือมันไม่ถูกใจตัวเอง ไอ้นี่จึงว่าพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนเราที่จะดับทุกข์ได้เนี่ยต้องใช้ธรรมะใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช้แก้แหวนเงินทองหน้าที่ตำแหน่งพวกนี้มันใช้ได้บำบัดชั่วครู่ชั่วยาม สิ่งที่จะบำบัดทุกข์ของจิตใจเนี่ยตัวเราต้องเข้าใจตัวเองต้องมีหลักของความสงบ สงบก็มีหลายอย่างมีหลายขั้นมีหลายตอน ถ้าคนไม่ฉลาดก็ไม่พบไม่เจอ ความสงบนี่ไม่ใช่คนธรรมดาเจอนะโยมนะ ต้องคนฉลาดนะคนมีบุญมีบารมีจึงจะสนใจ คนโง่เนี่ยเจอเรื่อยนะความโกรธใช่ไหมฮะ ความโกรธนี่มีทุกระดับใช่ไหม ระดับอธิบดีก็โกรธ ระดับภารโรงก็โกรธ โกรธพอกันเนี่ยเลวพอกันเวลาโกรธ ด่าได้เหมือนกัน หยาบคายได้เหมือนกันเนี่ย นะ ไม่ใช่ว่าความโกรธนี่จะเป็นคนฉลาดใช่ไหมโยมถ้าฉลาดจะโกรธได้เหรอ ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเป็นระดับหัวหน้ากองอธิบดีไม่โกรธนี่ถือว่าคนนี้ฉลาด คนนี้ชนะใจตัวเองไม่ยอมให้ทุกข์เกิดที่ใจ ไม่ยอมให้ไฟไหม้หัวใจตัวเอง ฉลาด ถ้าโกรธลูกน้องลูกน้องไม่โกรธล่ะใครโง่กันโยม อธิบดีโง่หรือลูกน้องโง่ ตัวเองกล่าวหยาบได้แต่ลูกน้องกล่าวหยาบไม่ได้นี่ใครบาปประกันโยม ฮะ ใครหยาบใครบาป ไอ้ทีนี้เราก็นึกว่าเรานั้นฉลาดเราถูก เราก็เลยถือความโกรธเป็นอารมณ์ ถือความโกรธเนี่ยเป็นตัวชนะคนอื่น โกรธก็ด่าไปเลย โกรธก็ว่าไปเลย แสดงออกเลยแต่เมื่อไรเมื่อไรก็ไม่อยู่ที่ไอ้คนนั้นสักที เมื่อไรอะไรมันก็อยู่ที่เราโกรธทุกที อุตส่าห์ยัดเยียดด่ามันไปจนหมดแล้วมันยังกลับมาอยู่ที่กูมากกว่าเก่าอีก ใช่ไหมโยม เมื่อวานนี้กูด่ามันจนหมดเลยจนเหนื่อยแล้ว เมื่อวานนี้กูโกรธจน จะช็อกตายเลย ไอ้วันนี้หนักกว่าเก่าอีกขึ้นอีกต้องหลายกิโล โหถ้าโกรธนี่มันขึ้นไปกิโลกิโลในตายแล้ว ใช่ไหมโยม ถ้าโกรธนี่มันขึ้นเป็นอัตราของอะไรความดันของอะไรองศาใช่ไหมฮะ ถ้ามันขึ้นองศาแบบเหมือนความหนาวความร้อนนะฮะ ถ้าความโกรธนี่ขึ้นเหมือนองศาความร้อนนะ ไม่ใช่40นะโยมมันอาจจะขึ้นถึง 50-60 ไปแล้ว เคยเห็นคนช็อกตายใช่ไหมฮะ ความดันสูงหัวใจวายตายนั่นนะครับถ้าวัดอัตราของความโกรธนะไอ้นั่นมัน ฟาเรนไฮต์มันสูงเลยฮะขึ้นถึง 50-60 แล้วฮะ40นี่ก็ นอนไม่หลับเลยใช่ไหมฮะ อย่างเราตรงว่าเราร้อนเนี่ย45 40นี่นอนหลับไหมโยม ถ้าไม่อยู่ในห้องแอร์ตายเลยนอนไม่หลับ แล้วโยมถ้าโยมโกรธถึงขนาดนี้โยมจะนอนหลับเหรอ นอนหลับไหมโยม และที่ทำงานโยมเย็นเท่านี้ก็ไม่พอหรอก ใช่ไหมฮะ นี่คืออะไรเพราะความไม่สงบ ที่โยมตั้งหัวข้อประเด็นนี้ถูกแหละ ความสงบนี่คลุมจักรวาลเลยโยม โยมรักกันเพราะความไม่โกรธใช่ไหม ไอ้ที่แต่งงานกันที่รักกันมาสมัครสัมภาษณ์กันเนี่ย ไอ้ที่มาทำงานร่วมกันเพราะความไม่โกรธเพราะความเมตตา เพราะความสงบ ตอนนี้เรื่องของจิตเนี่ยนะเราจะต้องศึกษาอีกมากฮะ คือเราไม่ศึกษาเลยเนี่ยได้โยมแต่จะได้อะไรในเมื่อ ชีวิตของเราต้องใช้อยู่ทุกวัน ชีวิตของเราเนี่ยมีค่าต้องใช้อยู่ทุกวันแต่ใช้อยู่กับความวิตกกังวลใช้อยู่กับความไม่สงบใช้อยู่กับความโกรธเนี่ย แล้วได้อะไร ฮะได้อะไรล่ะ เงินทองได้จริงแต่ไอ้ตัวหัวใจดวงนี้ไม่เคยมีความสงบเลย โยมจะว่าฉลาดยังไง หลอกตัวเองมั่ง ปลอบใจตัวเองมั่ง ฮะ หรือเราสวมหน้ากากละมั่ง หลอกคนอื่นให้มีความสุข แต่ตัวเองไม่มีสุขสักที ก็เพราะอะไรโยมเพราะเราทำใจสงบไม่ได้ นะฮะ ฉะนั้น